แล้วก็มีการยึดทรัพย์นะครับ เป็นยึดอายัดเงินในบัญชีนะครับ ประมาณ 53,947 บาท รวมทรัพย์สินเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ยวันนี้เราวันเดียวเราทำการยึดทรัพย์ได้ประมาณ1,500,000 บาทเศษนะครับ ครับหมู่ 6 ตำบลแม่ยมพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นภาพผลการปฏิบัติครับ อาจจะเล็กนิดนึงนะครับ เป็นทุก 41 รายจับกุมตามหมายจับ 2 หมายก็ เป็นเงินสดในบัญชีอีกประมาณ 600,000 บาทเศษนะครับ ยาบ้าทั้งหมดที่เราตรวจยึดได้ก็ 39,590 อันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ห่วงแรกนะ 18 ถึง 1 สิงหาคมครับ ต่อไปครับ ครับ โดยท่านนายอำเภอวังจันทร์แล้วก็ได้เดินทางไปทำการตรวจยึดด้วยตัวเองพร้อมกับเจ้าที่ตำรวจสภ.วังจันทร์ครับ ต่อไปครับ วันที่ 21 นะครับ ที่ ก็เลยสนธิกำลังกันนะครับ เราไปตรวจยึด ได้ที่บ้านเช่านะครับระยองครับเมื่อวันที่ 24 นะครับ เป็นการตั้งจุด เป็นการตั้งด่านนะครับ อยู่บริเวณริมถนนสุขุมวิทหน้าสวนตำรวจภูธรจังหวัดระยองได้ตรวจยึดยาบ้าได้ 2 ห่อนะห่อ
จะถือเป็นนโยบายหลักของจังหวัดระยอง แล้วก็เป็นนโยบายหลักซึ่งข้าการทั้งฝ่ายปกครองตำรวจต้องยึดถือปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่อยู่แล้ว ประจวบกับเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา เร่งด่วนก็มีการลงนามปฏิญญาร่วมกันว่าด้วยการปราบยาเสพติดหลังจากวันนั้นมาเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 จนถึงวันที่ 1 สิงหาคมในวันนี้ครับ ที่ได้มาจากการทำความผิดในการยึดอายัดไว้เป็นดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ส่วนหนึ่งเกิดจากการได้รับแจ้งเบาะแสจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดระยองนะครับในการแจ้งเบาะแสต่างๆว่าเราจะดำเนินการกวาดล้างยาเสพติดอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดระยองเพื่อให้จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่น่าอยู่พี่น้องประชาชนในจังหวัดระยองมีความอบอุ่นใจนะครับในเรื่องปัญหายาเสพติดให้เบาบางลงไปถึงแม้จะกำจัดยังไม่ได้ 100% แต่เบาบางลงไปวันนี้ทาง หน่วยราชการเราต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับในการแจ้งเบาะแสเรื่องยาเสพติดให้กับศูนย์ดำรงธรรมทั้ง8อำเภอนะครับโดยมีท่านอำเภอผู้อำนวยการ ที่ผ่านมาก็ถือว่าการทำงานของเจ้าที่ทุกฝ่ายยังไม่พบว่ามีรายงานว่าจะมีต่างๆเกี่ยวข้องแต่ว่ามีกระบวนการจับกุมต่างๆก็ให้เจ้าที่ตำรวจไปสืบสวนขยายผล
ก็ด้านหน้าโต๊ะนะครับก็จะเป็นท่านผู้ว่านะครับก็ท่านประธานาธิบดี นะครับก็ ยังมาไม่เดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้นเดินทางขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านได้บันทึกภาพต่างๆได้เลยในการปฏิบัติในวันนี้นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับท่านไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านกำธรเวหนนะครับ
บาลเขาเข้มข้นเรื่องยาเสพติดเราก็เน้นเรื่องนี้หลักแต่ทุกอย่างเราทำงานตอนนี้ตลอดกฎหมายมันเกี่ยวข้องไว้แล้วหน้าที่
ทุกแห่ง ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดระยองนะครับที่ได้โดยเฉพาะสื่อมวลชนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่ได้มาร่วมแถลงข่าวนะครับในครั้งนี้นะครับ